ยังอยู่ที่ชลบุรีครับไปกันต่อที่สวนนงนุชพัทยาเขามอบของขวัญปีใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้มครับซื้อบัตร1ใบฟรีให้อีก1ใบตลอดทั้งเดือนมกราคมปีหน้าครับ นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาประกาศต่อโปรโมชั่นฉลองต้อนรับปีใหม่กับโปรโมชั่นสุดคุ้มซื้อบัตรผ่านประตู1ท่านแถมฟรีไปเลยครับอีก1ท่านพิเศษสามารถซื้อบัตรชมการแสดงนงนุชโชว์และการแสดงน้องช้างในราคาเพียงท่านละ100 บาทเท่านั้น ซึ่งการแสดงก็จัดเพิ่มวันละ3รอบคือ 10 โมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งและ3โมงของทุกวัน ซึ่งโปรโมชั่นนี้สามารถเที่ยวชมสวนสวยบนเนื้อที่ 1,700 ไร่ ชมความสวยงามของสวนมากกว่า 50 สวน อาทิสวนลอยฟ้า สวนรถ สวนกระถาง และกล้วยไม้ ยังมีสวนตะบองเพชรสุดแปลกที่เต็มไปด้วยต้นตะบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ชมความยิ่งใหญ่ของหุบเขาไดโนเสาร์ที่มีมากกว่า 1,000 ตัว ไปชมเนอร์เซอรี่พันไม้ต่างๆ แล้วก็เนอร์เซอรี่พันไม้ที่มีการจัดแสดงเอาไว้
ค่ะ
ทางสวนนงนุชพัทยาก็เปิดให้บริการทุกวันคุณผู้ชมครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นสำหรับเด็กๆที่มากับครอบครัวที่สูงไม่เกิน 140 เซนติเมตรสามารถเข้าชมสวนฟรีทุกวัน ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเข้าชมสวนฟรีทุกวันศุกร์สำหรับโปรโมชั่นนี้จะสิ้นสุดวันที่ 31 มกราคม 2566 และวันหยุดยาวปีนี้อย่าลืมพาครอบครัวมากันที่สวนนงนุชพัทยา ซึ่งเป็นสวนที่เรียกว่าเป็นติด1 ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลกนะครับ
อืม ค่ะ